คิมเบอร์ลี่อวดภาพทริปเที่ยวสมุยแซ่บจัดจ้านได้ พี่หมากอนุญาตแล้ว เป็นอีกหนึ่งคู่รักของวงการบันเทิงที่หลายคนเชียร์อยากให้มีข่าวดีเหมือนคู่อื่นๆ สำหรับคู่ของนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่กับพระเอกหนุ่มสุดหล่อหมากปริญ ถึงวันนี้ทั้งคู่จับมือดูแลกันฝ่าฟันดราม่าอุปสรรคมามากกว่า 7 ปีแล้ว แถมฝ่ายชายยังเคยเอ่ยปากบอกว่า เธอคนนี้แหละคือเจ้าสาวสำหรับเขา ล่าสุดก็จับมือกันไปสวีทหวานเที่ยวทะเลสมุยกับครอบครัวของหนุ่มหมาก พร้อมเสิร์ฟโมเมนต์หวานๆให้แฟนๆ MK ได้ฟินกัน เท่านั้นยังไม่พอสาวคิมยังอวดลุคแซ่บๆจี๊ดๆที่ได้หนุ่มหมากเป็นคนลั่นชัตเตอร์ให้อีกด้วย ก็แหมนางแบบก็สวยช่างภาพก็หล่อขนาดนี้ ไม่แปลกใจเลยล่ะค่ะ ที่ภาพจะออกมาสวยเป๊ะ จนเพื่อนๆยังอิจฉา เห็นแล้วก็อดแซวกันไม่ได้จริงๆ